ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่แบบง่ายๆนะคะทำรับประทานเองที่บ้าน เรานึกอยากจะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้เราไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทีนี้เราซื้อไก่มาแล้วใช่ไหมคะ ไก่เป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วนี่แล้วเราก็มาทาเกลือ เอาเกลือทาลงไปไม่ต้องเยอะนะทาหน่อยนึงแล้วก็หมักไว้สัก1 ชั่วโมง ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาไก่นี่แหละค่ะมาต้ม ในน้ำเดือดน้ำเดือดอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้มให้เขาสุกก่อนแล้วเรามาดูอีกทีค่ะ ทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ ก็จะใส่ พริกค่ะ ใส่พริกนะคะ พริกขี้หนู กระเทียมค่ะ ลงไปตำก่อน ใส่ขิงนะคะขิงแก่นะคะลงไปตำ น้ำตาลทรายสัก1 ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนนี้เราตำให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เต้าเจี้ยวนะคะ ปริมาณแล้วก็กะเอาแล้วเดี๋ยวก็ชิมเนาะชิมให้รสชาติ ชอบยังไงเราก็จะใส่อย่างนั้นนะ แต่เต้าเจี้ยวนี่เค็มนะคะต้องระวังนิดนึง ทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วหวานดำนะคะ ลงไปแต่งสีให้ดูน่ากิน นี่เอาน้ำซุปนะคะน้ำซุปไก่ที่เมื่อกี้เราต้มไก่ใส่ลงไป2ช้อนค่ะ ใส่ประมาณนี้ก็กำลังดีแล้วนะคะ ข้าวมันน้ำจิ้มไก่ไม่ต้องหวานมาก แล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่ชามนะคะ ค่ะทีนี้เราใส่ ในถ้วยแล้วใช่ไหมคะเวลาจะรับประทานเราก็เอาพริกเติมลงไปนะคะถ้าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ ชอบยังไงก็เติมเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อย ทีนี้ก็พริกขี้หนูสับใช่ไหมคะ แล้วก็ขิงสับค่ะ กระเทียมค่ะ อย่างนี้ก็ ใช้ได้แล้วนะคะ ทำไม่ยากหรอกค่ะ นี่น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาทำตัวข้าวนะคะตัวข้าวก็ต้องมี เราเอาหนังไก่มาเจียวเป็นน้ำมัน มาเจียวเป็นน้ำมันเราจะมาผัดข้าวนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ พอน้ำมันมันหอมแล้วนะคะเราก็มาใส่ข้าวค่ะ นี่เป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ ล้างแล้วให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเราก็ผัดตัวข้าว ดูแล้วมันไม่ค่อยมันแล้วก็จะเติมน้ำมันอีกนิดนึง คือไม่ต้องให้มันมากนะ ทำรับประทานเองก็ ไม่ต้องมันมากก็ได้ แล้วก็ผัดตัวข้าวจนมันเงาขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาใส่หม้อนะคะ ใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ เทใส่หม้อหุงข้าวนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำสต๊อกไก่ที่เมื่อกี้เราต้มไว้ใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะมาเทลงไป แล้วก็หุงข้าวตามปกติที่เราเคยหุงนะคะ นี่ค่ะน้ำสต๊อกไก่แล้วก็ถ้าเรายัง หุงข้าวไม่แน่ใจนะตามที่เคยหุงก็เวลาเราใส่ข้าวลงไปแล้วใช่ไหมใส่น้ำใช่ไหมคะเราก็เอา นิ้วมือเนี่ยค่ะวางไว้ที่ข้าวนะคะประมาณ1ข้อมืออย่างนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหุง เราจะไปหุงใส่ไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ ขิงแก่ทุบ รากผักชีทุบค่ะ ข้าวจะได้หอมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปตั้งหม้อไฟฟ้าเราจะไปหุงใส่หม้อไฟฟ้านะคะเดี๋ยวสุกแล้วมาดูอีกทีนะคะ ข้าวมันไก่ก็เสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้เราเอาน้ำต้มไก่นั่นนะลงไปหุงข้าวเพราะว่าน้ำต้มไก่เราหมักเกลือไว้แล้วใช่ไหมคะน้ำซุปน้ำก็จะเค็มอยู่แล้วนะคะเวลาหุงเราก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ลงไปหุงสุกขึ้นมาชิมดูแล้วมันก็พอดีเลยค่ะแล้วเราจะเป็นน้ำจิ้ม รสเข้มข้นจัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใส่น้ำจิ้มแล้วมันก็จะพอดีค่ะไม่เค็มมาก ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ